ปลาใช่ไหมคะ
วาวา
ฮัลโหล
ทำความดีวันนี้ค่ะ มาให้อาหารปลา แล้วก็ได้ให้หมาด้วยค่ะ 2 ตัวเลย
มาเราไปหน่อย ถ้าไม่สบาย
ดูหมาอร่อยกันมากเลยค่ะ ต่อไปสลับให้ปลาด้วย เมื่อ2 วันที่แล้วเราไปทำความดีมาทำอะไรนะคะ
ให้อาหารปลาค่ะ
ไปกับใครคะ
ไปด้วยแต่คิตตี้ค่ะ
ไหนวาดอะไรอยู่คะ
ปลาค่ะ
แล้วหนูเติมอะไรลงไปให้ปลาอยู่คะ
เกล็ดปลา
อะไรนะ
เราได้เป็นสอน เป็นอาหารปลาเม็ดเม็ด
เนี่ย
เม็ดเม็ดอาหารปลาให้คิตตี้
เราก็มาเก็บพวกดอกไม้ดอกหญ้าที่อยู่ริมบ่อปลา ที่วาวาเขาวาดรูปไว้ เอาไปแปะประกอบด้วยกันกับภาพค่ะ นี่ไง บ่อปลากับสะพานไม้ผุๆพร้อมหมา2 ตัว ที่วาวาเขาวาดรูปไว้